นำคลิปกล้าบ้าท้าความตายครับมาให้ชมกันครับ
They're off.
ไปเจอมาก็เอามาชมกันครับ เป็นการกระโดดจากเครื่องบินครับ jumper
Now he's practicing the flip.
from อะไรนะ
That's how he'll have to land.
<laughs> กระโดดจาก เครื่องบินโดยไม่มีร่มครับกระโดดจากเครื่องบินโดยไม่มีร่ม
He'll have to land on his back.
สีเขียวนะครับจะไม่มีร่มข้างๆนี่ก็จะมีร่มอยู่นะ
At 18,000 feet, the oxygen mask will come off.
เป็นพี่ เลี้ยงแต่ สุดยอดกว่า
That will be from his cousin, Andy Farrington,
คนที่กระโดดนี่ก็คือตากล้องแหละครับ
who will be closest to him.
ได้มาหลายมุมทีเดียวครับ ควันขาวๆนี่น่าจะเป็นจุด mark นะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าคนกระโดดนี่ อยู่ถึงไหนแล้ว ความเร็วนี่น่าจะ150น่าจะไม่ใช่นะ แต่เขาเขียนขึ้นไปตัวเลขผมไม่รู้นะ ความสูงก็ไต่ระดับลงมาครับไต่ ระดับลงมา
There goes the oxygen mask.
เรื่อยๆครับ
Now at 12,000 feet, he'll hear a beep in his helmet.
ลงมา ถึงเกือบครึ่ง ทางแล้ว
That will tell him he's halfway home.
ดูว่าจะลงถึงพื้นได้อย่างไรครับ โอ้ความเร็วนี่น่ากลัวทีเดียวครับ ไอ้น้ำละอองน้ำละอองอากาศนี่ก็ลงมาเป็นฝอยเลยฮะ ไอ้ที่ปล่อยควันก็มีอยู่นะครับ คนสีเขียวนี่ท้าความตายครับ คือถ้าผิดเป้าหมายนี่ตายเลยนะครับตายเลยครับเมียได้ผัวใหม่แน่นอนนะ ถ้า ผิดเป้าหมายนี่
Momentarily, we'll see his jump team
ตายตายคือตายตายไม่ทันเลย
pull their chutes,
ถ้าผมโดด
and that means Luke
เองนี่ผม ตายตั้งแต่ตอนออกจาก
is all alone for the rest of the way.
ประตูเครื่องบินแล้วครับมาตายข้างหลังไหมเนียนกู
At 6,000 feet, he'll get another beep in his helmet.
จุดเป้าหมายครับอยู่ข้างล่างครับ เป้าหมายอยู่ข้างล่างครับ เป็นตะข่ายสี่เหลี่ยมนะแล้วก็มีจุด mark ให้เห็นอย่างชัดเจน การลงสู่พื้นดิน ลงสู่พื้นโลกครับเอาละครับพี่เลี้ยงนี่เขาดึงร่มเลยครับเหลือแต่คนที่จะกระโดดนะ
There goes the chutes. Luke is on his own.
ตรงมุมตรงจุดหรือเปล่านะครับ การบังคับตัวจะทำอย่างไร ให้ ตรงจุดครับ
And the crowd on the ground looking up, they have a visual on him right now.
อันนี้ เขาฝึกซ้อมกันแบบไหนมิอาจจะรู้ได้ สีเขียวๆครับตรงนั้นเป็นว่าได้อวน ตะข่ายฟาบ
He's in!
ลงไปอย่างเรียบร้อยครับแต่ปรากฏว่านอนนิ่งแล้วได้แรงออกได้แรงออกร้อยร้อยร้อยมึงร้อย ร้อยเลยเจียเปื่อนเจียงตายร้อยเลย
And he's kicking and moving.
โอ้ ลงไป นอนนิ่งอยู่แล้ว
From here, it looked perfect.
นิ่งอยู่นิ่งนี่น่าจะไม่ตาย นะครับคือปรับสมดุลร่างกายครับ
You just witnessed history being made.
ปรับสมดุลร่างกายให้นี่ค่ะนี่คือครั้งแรก
Absolutely amazing. Now we want to wait for our medical staff to check him out and give us the official okay.
นะคะที่ฉัน เคยเห็นที่ฉัน เคยพบไม่เคย พบอันนี้ครับผมคือครั้งแรกที่ผมเคยเห็นนะครับไม่เคยพบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยโดดเหมือได้ไม่หลอมนะครับ กับนี่เมียมันก็มาตายอยู่แล้วเมียมันมาตายอยู่แล้วก็มีความดีอกดีใจครับแต่ในความ ดีอกดีใจนี่
The trap is being lowered.
ไม่รู้ว่าจะแขวงความเสียใจออกมา ผัวหนูรอดแล้ว
This looks like a win all the way.
ค่ะผัวหนู รอดแล้วค่ะ ไปแสดงความยินดีกับผัวหนูหน่อย
The rest of the team hits the floor.
เอ๊ ผัวค่ะ ไม่ปักได้ ผัวใหม่แล้ว
History made as he hugs his wife.
ได้อยู่กันต่อนะจ๊ะบ๊ายบาย